สบายดีพี่น้อง วันนี้คำลาจะพาพี่น้องมาหักสลีเด้อพี่น้องเด้อ มาส่วนสลีเส้นเก่าเส้นเดิมนะพี่น้องเนาะ มาหักสลีพี่น้องเอ้ย มาหักสลีอยู่ส่วนสาวบาทอันนี้จะเป็นรถตักตักรถซิงเนาะ ก็จะเป็นส่วนมักเดือยพี่น้อง มาหักสลีไหมพี่น้องเอ้ย เตือนเตือนเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้อง ส่วนมักเดือย ก็จะเป็นทางไปส่วนสาลีพี่น้อง อ้อมรอบนี่จะเป็นสาลีเมิดพี่น้องเอ้ย บ้าน บ้านนี้ประชาชนเขาจะจะปลูกสาลีเป็นสินค้าเลยพี่น้อง คำลาก็ถ่ายคลิปเด้ แล้วก็จะไปหักสลีเด้พี่น้อง คอยย่างไปเนาะเพื่อว่าจะเก็บภาพงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ซื้อเขาก็จะจะหักให้ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นทีมงานค่ะเนาะมาอุดหนุนอุดหนุนสาวกสิกร มาหักมาซื้อซอยพี่น้อง ผู้ใดมักห่วงใหญ่ก็หักเอารถมักห่วงน้อยก็หักเอารถ แล้วมาบุออกแล้วสิหักเอาอันนี้ห่วงนี้พี่น้อง คำลาก็มาบุเลยพี่น้องเอ้ย
กำก็บนหักเลยเนาะกำเขี้ยวหักอ่ะ
บุหักสลี บุฮูว่าสิหักจังได้นี่ ยานสิได้อัน พี่น้องคำลาหักเองอันนี้ วันนี้แล้วคำลาสิพลาดลมพี่น้อง สิลมแท้แล้วขุดเด้อนั่นนี่บ่ได้ว่ะ
ก็ว่าแหละ ก็บ่ฮักอ่ะ ก็มันเยอะสิเปไป
ลง คำลาก็ไปบุป่าหัก <laughs> หักแต่ค่ายโพดพี่น้องค่ายค่ายได้พี่น้องเอ้ย
นางเอามาโลให้จะเลยกันแม่
ก็เลยลงมาคือเก่า นี่ผู้นี้ก็บักมักสลีฟันตัวดวงพี่น้อง <laughs> มักเนาะสลีเนาะ
แล้วจะคือได้หงยาวเลย
ของใหญ่ซะบ่ได้เอาเปลือกออก
เออจะไปหาข้าวเหนียวเหรอสิ
อืม บ่ฮู้แล้วเพราะว่าบ่ฮู้เด้บ่ได้ยินละว่าเด้
แสดงว่าเฮ็ดแมว
น่ะบ่ฮู้แหละได้หักแล้วได้เฮ็ดได้
อ่านี่เข้าหมดเลย
นี่ก็จะเป็นแม่ค้าอันนี้ก็เป็นผู้บริโภค คำลาก็ได้ท่งหนึ่ง
จ้าจ้า
อืม พอดีสาวนี่นะแต่ว่าจิ เลาะหักเติมประมาณสี่ห้าห่วงเลยนะ
อันนี้ก็ได้ละตีอันนี้
ภายหลังที่ว่า ซื้อสลีเรียบร้อยพี่น้อง
มีช่องนึงเดียว
กลับบานมานี่พี่น้อง ภายหลังที่คำลาไป ไปหักแล้วพี่น้องก็จะเอามานึ่งไปนี่ นี่ก็จะเป็นสาลีที่ว่าคำหล้าไปหักมาเรียบร้อย ปอกเรียบร้อย นึ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็เป็นสาลีที่นึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมากินนำคำหล้าเด้อพี่น้อง จะนุ่มๆอ่อนๆแซ่บๆเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาเด้อ มากินสาลีนำคำหล้าเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเด้อที่กดไลค์กดใจให้คำหล้าเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดซับให้คำหล้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เงินไหลนองทองไหลเข้า แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้คำหล้าหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องคำหล้าหลวงพระบาง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วย